ไม้เนี้ยเป็นไม้สุดท้ายของชีวิต
อืม
แพ้ไม้นี้แล้วหลังจากนั้นคือชีวิตแม่งแพ้ทุกเรื่องไม่ใช่ไง
อืม
คุณต้องเข้าใจก่อนการที่มาเทรดในตลาดเนี้ย เอส แอล อ่ะ มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณ
อืม
เอส แอล อ่ะ มันคือส่วนหนึ่งของสถิติของคุณ
อืม
เอส แอล เนี่ย คุณก็รู้ว่ากลยุทธ์ทุกกลยุทธ์เนี่ยมันไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าของเราบอกเฮ้ยกลยุทธ์เราอ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีโอกาสที่จะเป็น เอส แอล ได้
ใช่
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวางเทรด setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดอกเตอร์เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้เนี่ย โห สำคัญมากๆเลยนะ หลายๆคนน่าจะอยากรู้
อืม
เทรดทองยังไงให้แม่นเหมือนจับวาง
อือฮึ ถ้าเราอยากรู้ว่าเทรดทองยังไงให้เราแม่นเหมือนจับวางนะคะเต้ยขอให้พวกเราอ่ะลองลองนึกภาพตามเต้ยก่อน
อืม
สมมุติว่าตอนเนี้ยเราเนี่ยอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักแม่นปืนแล้วกัน
อืม
ยิงปืนแบบเคยเคยอยากจะเรียนยิงปืนไหม
อ่า ค่ะ
ไปยิงปืนแล้วยิงปืนยังไงให้แม่น หรืออาจจะแบบยิงธนูก็ได้ ยิงธนูก็ได้
อืม
นะคะ มันต้องผ่านกระบวนการอะไรเราถึงจะเป็นคนที่โคตรแม่นระดับนั้นอ่ะ
เออ
อืมเชื่อว่าทุกคนก็รู้คำตอบ
ใช่
ว่าเราต้องผ่านกระบวนการอะไรเราถึงจะแม่นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ ทุกคนก็รู้ว่ามันคือการฝึกฝน
อืม
มันคือกระบวนการของการฝึกใช่ไหมทีนี้กระบวนการของการฝึก
ใช่
คุณลองนึกภาพดูว่า สมมติว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ อยากจะยิงธนูเนาะ แบบอยู่ดีๆแบบไปลง เขาเรียกนะ ไป ไปสนามยิงธนูแล้วก็ไปถึงปุ๊บ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ธนูใช่ไหม อันนี้ลูกธนูใช่ไหม แบบ แล้วยิงยิงยิงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จับยิงเลย อืม
โดยที่ไม่มีคนสอน ไม่มีคนสอนเลยนะ
อืม
มันก็จะใช้เวลาหน่อยในการที่แบบกว่าเราจะรู้ว่าทริคในการยิงให้เข้าเป้าอ่ะ
อืม
ยิงยังไง
อ๋อ
ใช้เวลาหน่อย
ใช่ๆ
ใช่ไหมคะ ใช้เวลาหน่อย
ๆๆกว่าจะลองผิดลองถูกเอง
ใช่ ใช้เวลาหน่อย
มันก็นาน อืม
แต่ถ้าหากว่ามีการ take course แบบลงคอร์สกับครูที่สนามยิงธนูอ่ะ
อืม
ก็จะมีครูที่แบบนักเป็นนักแม่นธนูใช่ไหมที่เขาแบบเออ
ค่ะ อืม
เราสนใจในการที่จะเรียนรู้วิธีการยิงให้แม่นไหม
อืม
หรือว่าเราอยากจะแม่นปืนก็จะมีครูแม่นปืนที่สอนอยู่ใช่ไหมว่าเฮ้ย
อืม อืม
เราจะต้องยิงยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็จะแบบ เอ้ย ฉันอยากจะยิงแม่นอ่ะ บอกฉันเลย สอนฉันหน่อยว่ายิงยังไงให้แม่น
อืม
ครูก็สอนแล้ว
อืม
แล้วให้ step ว่า เฮ้ย จะต้องอย่างนี้นะ step ที่หนึ่ง
อืม
step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ คือแบบนี้แล้วคุณก็ง้างแล้วยิงได้เลย
อืม
หรือเวลาแม่นปืนก็ยิงได้เลยถ้าคุณครบสี่
อืม
step นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ คำถามค่ะ พอครูบอกปุ๊บเนี่ย ทำได้เลยไหม?
ก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม ใช่
อืม
อาจจะแบบ เฮ้ย ฟลุกได้บ้าง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ทำได้ ๆ ๆ ไม่ได้ ๆ ๆ สลับกันไปสลับกันมา ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเราอะโฟกัสที่กระบวนการ
อืม
ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอะไร แล้วเราก็ทำตามนั้นทุกครั้ง
อืม
คุณคิดว่าคุณจะยิงแม่นไหม โดยที่เราเนี่ยก๊อบปี้วิธีการฝึกจากครูที่เขาแม่นแล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ
ที่เขายิงแม่นด้วย ถ้าเกิดว่าเราแบบใช้เวลาด้วยตัวเองในการที่แบบ
อืม
เฮ้ย ไม่มีครูอะ เราก็จะแบบต้อง
อืม
ต้องแบบลองผิดลองถูกใช่
กว่าจะจับจุดได้
กว่าจะจับจุดได้ว่า
อืม
ยิงยังไงถึงจะเข้าเป้า แต่ถ้าเกิดว่าครูสอนว่ายิงยังไงถึงจะเข้าเป้า
อืม
แล้วเราฝึกตามกระบวนการนั้นหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ อะ ทำซ้ำ ๆ อะ คุณคิดว่าผล
อืม
ผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุณก็จะยิงแม่น
อืม
ถูกต้องไหมคะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ทุกคนอาจจะมีกลยุทธ์ในการเทรดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
มีเทคนิคในการเทรดที่แตกต่างกัน อยู่ที่ว่าตอนเนี้ยเรารู้แล้วหรือยัง
อืม
ว่าเราเนี่ยเทรดยังไง รู้หรือยังว่าเจอหน้าตาแบบเนี้ยฉันเทรด Buy ได้
อืม
เจอหน้าตาแบบเนี้ยฉันเทรด Sell ได้ เจอหน้าตาแบบเนี้ยฉันถึงจะเปิดออร์เดอร์ได้รู้แล้วหรือยัง
อืม
ช่วยตอบหน่อยว่ารู้แล้วหรือยัง
เออมีไหม
อืม
มีเทคนิค
อือฮึ
ที่ผ่านการ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ผ่านการฝึกฝน
ผ่านการฝึกฝนมาแล้วอะเออ
อือฮึ และเรารู้ว่าแบบนี้นี่แหละที่จะเป็นท่าไม้ตายของเราหรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่เราอะจะต้องฝึกทำซ้ำ
อืม
ๆ ตาม checklist นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
แบบไม่ผิดเลยนะ แล้วมันทำให้เรายิงเข้าเป้าตลอด โอกาสในการยิงเข้าเป้าเนี่ย
อืมๆๆ
คือมีเปอร์เซ็นต์ที่สูง
อืม
อย่างเงี้ย
เห็นภาพเลย
มีไหม?
เห็นภาพเลยประมาณว่า
อือฮึ
เออ เนี่ยครูสอนอย่างงี้นะ ถือแบบนี้นะ
อืม
เล็งอย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเราไปยิงจริง ยิงกลับหลังได้ไหมครู อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เออ ใช่
มันก็ไม่ใช่ ถูกต้องไหมคะ
อือฮึ
ทำตามที่ครูสอนมา
ต้องค่ะ
ก็ต้องทำตามคนที่เขาสำเร็จ ที่เขาแบบเออ
ใช่
ผ่านประสบการณ์มาแล้ว มันต้องทำแบบนี้
อือฮึ คำถามที่จะถามก็คือ คุณต้องรู้ว่าแบบเนี้ยคุณเทรดแน่ แบบเนี้ย Buy แน่ แบบเนี้ย Sell แน่ แล้วสามารถทำซ้ำได้อะ
อืม
เหมือนกับกลยุทธ์ในการยิง
ใช่
ยิงไม่ว่าจะเป็นการยิงธนู การยิงปืน
อืม
หรือการกีฬาที่แบบ เฮ้ย ยิงแบบ อย่างของเต้ยเป็นนักบาสเกตบอล พี่เป็นนักบาสเกตบอล
อืม
แล้วก็
อืม
เอ่อ สำหรับเต้ยนะ คือเป็นนักแม่น สาม แต้ม
นี
ชูตแม่น
่
สาม แต้ม
ค่ะ
นะ ถ้าจะให้แม่นขอ สาม แต้มเท่านั้น เข้าวงในนี่
อืม
เข้าวงในทีไรเลยตลอด <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
แรงเยอะ
แรงเยอะ
<laughs>
เฮ้ย อยู่ อยู่ครึ่งสนามให้ชูตลงแป้นยังทำได้เลย
โอ้โฮ
เพราะมันผ่านการฝึกไง
อืม
นะ ทุกเช้าคือแบบเราตื่นมาเรา เราฝึกแค่ยิง
ชูต
ใช่ ชูต สาม แต้มเท่านั้นนะคะ
อืม
เป็น เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า จะเป็น จะเป็นคนที่ เอ่อ ทีมคาดหวัง
อา
ให้ทำเป้า <chuckles> ให้ทำ
<laughs>
ให้ทำ ให้ทำคะแนนสูงสุด
คือถ้าเกิดว่าเกมกำลังแบบว่าสูสีนี่ส่งให้พี่เต้ยอย่างเดียวเลย
ฮะ ใช่นะคะ
ไปเลยสาม แต้ม สาม แต้ม
ใช่นะคะแล้วเราก็เวลาเราลงแข่งนี่ก็จะเป็นคนเดียวที่แบบ
เออ ค่ะ
ว่า จะโดนรุม พอบาสอยู่ในมือเรา
อืม
เมื่อไหร่นะ
อา
เดี๋ยวมาแล้ว การ์ด สองคนมารุมแล้ว
<chuckles> วิ่งเข้าใส่เลย
นะคะเออ วิ่งเข้าใส่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ แล้วเราก็แบบคือเป็นคนที่แบบชูตปุ๊บ ยังไงก็ลง
อืม ใช่ๆ
เพราะเราฝึกแบบนั้นมา Win Rate ในการแบบชูต
อืม
สาม แต้มให้ลง ให้ลงห่วงอะ คือสูงมาก
อืม อืม
สูงมาก ถ้าเกิดว่ายิง ยิง สิบ ลูกอะ
อืม
บอกเลยว่าลง เก้า ลูกครึ่ง
อะฮะ อ้าว แล้วอีกครึ่งลูกอะ
มันลงไปแล้วมันก็เด้งออก
อ๋อ โดนห่วงอะเด้งออก
<chuckles>
คือเข้าไปครึ่งลูกแล้ว แล้วออก งี้
ใช่ค่ะใช่
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม
นี่ จะ
แบบลงไปครึ่งลูกม้วนแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ลงไม่ได้เดี๋ยวแม่นเกิน จะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ใช่
อืม
ผ่านการฝึกฝน
ใช่
การที่เราเปิดกราฟมา เราลองดูตลาดก่อน แล้วก็ให้ลองวาดดูว่ามีโอกาสที่จะไปทิศทางไหนได้บ้างตอนนี้ตลาดเป็นยังไง
อืม
สถานการณ์เป็นยังไง
อืม
มันมีกลยุทธ์ของเราที่สามารถที่จะ match กับตลาดในวันนี้ได้ไหม คือเราต้องรู้ว่าเหมือนกับเอาสิ่งที่เรามีมันเทรดได้ไหมวันนี้
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเทรดได้ทุกวันด้วย
อืม
เหมือนกับการไปแข่งขันน่ะ พี่ก็รู้ว่าวันเนี้ยคือเราทำให้เต็มที่ มันก็ไม่ใช่ว่าต้องชนะทุกวันทุกแมตช์
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ พอจะ get ไหม ดังนั้นเนี่ยการฝึกฝนสำคัญมากพอเราฝึกฝนจนเราแบบ
อืม
เขาเรียกว่ากลยุทธ์ที่เรา ที่เราเทรดอะ เราเซียน
อา
เราเซียน สมมุติว่าแบบนักเรียนทองตอนเนี้ยหลายๆคนอะ
ค่ะ
เรียนไปปุ๊บอะ เฮ้ย ล่าสุดเข้าไปอ่านในห้อง Line จับมือทำเทรดทองเป็น
ค่ะ
นักเรียนใหม่ที่ไม่เคยเรียนกับเราเลย โอ้โหเทรดทองโบ๊ะบ๊ะมาก
อืม
แล้วทำกำไรได้แล้วแบบ
จริง
คือบางคนอะทักมาบอกอาจารย์แค่เรียนใน e-learning นะ ยังไม่ได้ไปเจอวันที่ ยี่สิบสอง มีนาเลย ตอนเนี้ย
ค่ะ
ฟรีบวกกำไรละ เพราะว่าสามารถทำกำไรได้ค่าคอร์สมาแล้วอะ
ใช่
เออ
เก่งมาก
เล่าให้ฟัง โห ถูกต้องแล้วค่ะ
อืม
ที่มันต้องได้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราอะวางหมากให้คุณมีผลลัพธ์แบบนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย หลังจากเนี้ย แค่เราฝึกฝนให้มันแบบเข้ามืออะ
อืม อืม
ฝึกฝนให้เข้ามือ ฝึกฝนให้จังหวะมันใช่ จังหวะมันได้ แล้วก็วาดภาพจนชิน
อืม
จนเข้าใจว่าเราอะเทรดกลยุทธ์แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ฝึกซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆ บอกเลยว่า
อืม
ไม่ว่าตลาดเปิดมาจะเป็นสถานการณ์แบบไหน
อืม
คุณก็จะสามารถที่จะรู้ว่าคุณเทรดได้หรือไม่ได้ แล้วคุณจะรู้เลยว่าวันนี้คุณจะลงสนามแข่งหรือเปล่า อืม
ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยดูสิ
อืม เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะคะ
นะเหมือนอันเนี้ย หลายๆคนอาจจะแบบดูแล้วแบบโหไม่มั่นใจอ่ะ
อืม
แบบมันไหลลงมาเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มถ้าเป็นพี่เมื่อก่อนนะ
อืม ค่ะ
ใจสั่นละ
อืม ค่ะ
เรา เรารู้แค่ว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็น demand นะ
อืม
เป็น demand นะ buy ได้
อืม
แต่เราเคยมีประสบการณ์ที่แบบ demand ก็ demand เถอะ กูเคย buy แล้วทะลุแบบทะลุแบบ
<laughs>
แบบ เจ็บหนักอ่ะ
เอื้อเลยอืม
ใช่ทะลุ ทะลุแบบ
ฝากลูกกับเมียข้าด้วย
เออ แบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว แล้วพอมันรูดลงมาแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่กล้าเทรดเว้ย
ไม่กล้าแล้ว
ไม่กล้าเทรด แต่ทีนี้ปัจจุบันมันผ่านการ เขาเรียกว่าผ่านสนามรบมาเยอะ <chuckles> ผ่านการฝึกซ้อมมาเยอะ
ค่ะ อา
ฝึกซ้อมมาเยอะ แล้วก็ลงสนามจริงเยอะ
ค่ะ
เรารู้ว่า เฮ้ย สถิติอ่ะ มันมี
อืม
การฝึกฝนที่ผ่านมาสถิติมันบอกว่าทุก
อืม
demand เนี่ย หน้าที่เราคือ buy ทุก supply หน้าที่เราคือ
อืม
sell
อืม
เพราะว่าสถิติมันบอกอยู่แล้วว่า win rate ของเรามัน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบห้า
อืม
บางคนอาจจะแบบ แปดสิบเก้า บางคน แปดสิบแปด นักเรียนบางคนนะสถิติ เก้าสิบ บวกนะ
อืม
จากการที่เราเทรดด้วยพฤติกรรมแบบเนี้ย
อืม
ดังนั้นเนี่ย โอกาสแพ้มีไหม ก็อาจจะมี
มี
แต่โอกาสชนะเป็นไง ก็มีมากกว่า
อืม
หมายความว่าถ้าเราแพ้หรือ เอส แอล ไปสักไม้หนึ่งอ่ะ ก็อย่าลืมว่า เอส แอล นั้นอ่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เรา เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา
อืม
นะคะ ทุกคนเก็ตไหม
อืม
อืม ทุกคนเก็ตไหมว่าการที่เราแพ้หนึ่งไม้อ่ะ มันไม่ใช่ว่าไม้เนี้ยเป็นไม้สุดท้ายของชีวิต
อืม
แพ้ไม้นี้แล้วหลังจากนั้นคือชีวิตแม่งแพ้ทุกเรื่องไม่ใช่ไง
อืม
คุณต้องเข้าใจก่อนการที่มาเทรดในตลาดเนี้ย เอส แอล อ่ะ มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณ
อืม
เอส แอล อ่ะ มันคือส่วนหนึ่งของสถิติของคุณ
อืม
เอส แอล เนี่ย คุณก็รู้ว่ากลยุทธ์ทุกกลยุทธ์เนี่ย มันไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เซ็น อืม
ถ้าสมมติว่าของเราบอก เฮ้ย กลยุทธ์เราอ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีโอกาสที่จะเป็น เอส แอล ได้
ใช่ อืม
วันเสาร์นี้บอกเลยว่า อื้อหือ บอกเลยว่ามันมาก
บอกเลยว่า
ทั้ง skill set ทั้ง mindset คือ
เตรียมตัวเลย
คือ mindset เนี่ย ถ้าคุณได้ฟังนะ จะเป็น mindset ที่แบบ โห คุณได้ยินแล้วคุณแบบ คุณตายได้เลยอะ
<chuckles> เตรียมตัวมาด้วยนะคะ
คือบอกเลยว่า mindset จะเป็น mindset ที่แบบ สลบแน่สำหรับใครที่แบบเทรดทอง
อา อาสลบไปเลยแล้วก็เกิดใหม่
เกิดใหม่
อา
ถูกต้อง
เตรียมเกิดใหม่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาวันเสาร์นี้
ใช่ ใช่ แล้วหลังจากนั้นคือเต้แบบเสกให้คุณเป็นคนที่แบบจะเป็นอะไรที่คุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์เต้ยแม่งเทรดแล้วแบบชิลมาก
ใหม่ อืม
ทำไมถึงสำเร็จมาก
อืม
ทำไมมั่นใจมากในการเทรดแบบเนี้ย
อืม
คุณจะ คุณจะเห็นเลย แล้วก็คุณจะเป็นคนที่เทรดได้เหมือนเต้ยเลย
อื
ค่ะอืม
ม
บอกเลยว่าเตรียม เตรียมแบบสิ่งนี้เอาไว้แบบยิงแบบหนักๆวันเสาร์นี้
ค่ะ
ตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันเสาร์นี้นะคะโอ้
ค่ะ
เท่าที่ดูตอนนี้คือล้นห้องแล้วนี่ แบบเต็มห้องเต็มห้องเลยแต่ยังรับอยู่นะ
ล้นห้องแล้วล้นห้องแล้วใช่
ยังรับอยู่นะคะคือตอนนี้ห้องเต็มแบบเต็มแล้วก็ยังรับได้อยู่
อืม
ใครที่ยังไม่ตัดสินใจมาเจอกันนะคะสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ
อืม อืม
อืม สอบถามแอดมินได้เลย
ที่เราเรียนไปแล้วออนไลน์ก็สามารถที่จะกลับไปเรียนย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่สายเกินไป ตัดสินใจได้เลย ณ ตอนนี้นะคะ
ใช่ นะคะ กิจกรรมจับมือทำเทรดทองเป็น ตอนนี้ก็ถ้าใคร เอ่อ อยากจะเรียนตอนนี้นะคะ
อืม
คือเราจะเรียนสดกันวันเสาร์นี้แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเจอกันวันเสาร์นี้อย่าลืมว่าให้เรียนในออนไลน์มาก่อนแล้วก็มีใบเซอร์ด้วยไหม
ใช่ค่ะ อืม มีค่ะ มี
อ่า เรียน เรียนในออนไลน์ แล้วก็ เอ่อ อย่าลืมกดดาวน์โหลด คือเรียนจบปุ๊บคุณได้รับใบเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในวันเสาร์นี้
ใช่ อืม
นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน และหลังจากที่เราเจอกันวันเสาร์นี้ เราจะเจอกันอีกครั้งวันที่ ยี่สิบสองเมษายน
ยี่สิบสอง อืมใช่ค่ะ
นะยี่สิบสอง เมษายนก็คือเราจะเป็น after class แล้วก็เป็น bonus class ให้กับทุกคนด้วยยี่สิบสอง
อืม ใช่
เมษายนนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่เราอ่ะจะเอาช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่เราอ่ะไปเทรดนะคะ แล้วก็พูดคุย เรามีห้องไลน์ในการพูดคุยถามตอบกันด้วยนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พากันเทรดในห้องไลน์ แล้วก็ใครที่เข้ากิจกรรมนี้จะได้เข้าห้อง confirm สัญญาณเทรดของเฉพาะห้องทองอย่างเดียวด้วยนะ
อืม อืม
อ่าคุณจะได้เข้าห้อง confirm สัญญาณเทรดเฉพาะห้องทองอย่างเดียวด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
จะมีการ เอ่อ เรียนรู้กันระหว่าง หนึ่ง เดือนนะคะก่อนมาเจอกันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ซึ่งเป็นออนไลน์นะ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะก็จะทำให้เราอะเติบโตไปอีกระดับหนึ่ง
อืม
เราจะ track ความสำเร็จเรื่องนี้กัน
สรุปวันนี้นะคะ ตามหัวข้อเราเลยก็คือว่าเทรดทองยังไงให้แม่นเหมือนจับวาง
อืม อืม
แบ่งเป็นสอง part part แรกก็คือต้องต้องมีต้นแบบก่อนอะต้องมีต้นแบบคนสำเร็จก่อน
อืม อืม
ต้องมีคนที่ทำได้ก่อน แล้วเราก็ไปเรียนรู้ว่าเขาทำยังไง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนสำเร็จหรือไม่มีต้นแบบอะกว่าเราจะลองผิดลองถูกเองมันก็นานถูกต้องไหม
อืม ใช่เหมือนพี่ไงพี่ก็ใช้เวลานานกว่าจะเจอ
อ่ะ ลองผิดลองถูก
กว่าจะเจอนะคะใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเจอลองผิดลองถูกแล้วก็สูญเสียมาเยอะจนพอเราเจอว่าแบบเนี้ยเราเข้าเทรดแล้วมันชนะเราก็เลยเก็บพฤติกรรมเนี้ยเก็บ
อืม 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 อืม
pattern เนี้ยมาฝึกฝน
ใช่
อืม
อ่ะพอเราเจอแล้วอาจารย์ที่ใช่เทคนิคที่ใช่นะคะ หลังจากนั้น
อืม
part ที่สองก็คือต้องไปฝึกฝนด้วยตัวเองแหละ
อืมใช่ค่ะ
นะคะ และฝึกฝนต่อเนื่องสม่ำเสมอ
อือฮึ
ยังไงก็แม่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดอกเตอร์เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น